คนสดใส น้ำใจช่วยให้คนสดชื่น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
เจริญสุขสวัสดี จงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติ เช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังเจ้าอาวาสวัดสาริการาม จะได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่นางสาวหัสเซาะนาแว ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรัง ท่านเจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน ทุกคนทุกท่าน ถึงเวลาที่จะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ อาตมานี่ก็มาทุกเช้าของวันอาทิตย์ ถ้าหากว่าไม่ติดราชการของคณะสงฆ์ ก็จะได้มาออกรายการ พูดคุยเป็นรายการธรรมะที่สดๆใหม่ๆไม่ได้ ยัดใส่ตู้เย็นอะไรต่างๆจึงก็ต้องขออนุโมทนาบุญวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับขึ้น 6 ค่ำ เดือน 11 ปีมะเส็ง นี่ก็รายการธรรมะสู่สันติ เมื่อวานโยม เมื่อวันเป็นวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 คณะสงฆ์อำเภอเมืองตรัง มี เจ้าคณะตำบลนี่มีอยู่ 8 ตำบล เพิ่มตำบลน้ำผุด ขึ้นมา 1 ตำบลก็เป็น 8 ตำบล ก็ก่อน ที่ ใกล้ๆจะถึงเดือน 10 ก็มีนัดประชุมกัน ตกลงว่าต้องหาปัจจัยสักก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกิจการคณะสงฆ์อำเภอเมืองตรัง ก็จะได้มีการทอดผ้าป่า ให้เจ้าคณะตำบล เอาหนังสือออกหนังสือผ่านไปยังเจ้าอาวาสในเขตปกครองของตน มีเจ้าอาวาสมีหัวหน้าที่พักสงฆ์ ในเขตอำเภอเมืองตรัง ก็เมื่อวานทอดผ้าป่าแล้วก็ขอโยมในตอน เดือน10แรกและเดือน10หลัง ผ่านมาเมื่อวานก็จัดไปทอด มีอยู่10กว่าพุ่ม พุ่มผ้าป่า เสร็จแล้วก็ ทอดได้ ยอดปัจจัย 303,719 บาท ได้มายอดหนึ่ง เพราะว่าคณะสงฆ์เนี่ยในเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย มีต้องเรียนนักธรรม นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก แล้วก็ที่อำเภอเมืองตรังส่วนใหญ่ ไปเรียนกันที่วัดนิโครธารามหรือวัดกุดใน มีท่านอาจารย์มหาสุวรรณวิชาธโรเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดนิโครธาราม เป็นเจ้าคณะอำเภอ ก็จัดเรียนจัดสอนที่ วัดนิโครธาราม ที่วัดสาธิการามนี่ก็ไปเรียนอยู่ด้วย ก็มีรับ แล้วก็มีส่ง ไปส่งไปรับไปส่งไปรับทุกวัน ยกเว้นวันพระ วันพระนี่หยุด1 วัน ก็จัดมาตั้งแต่เข้าพรรษา ไปเรียน แล้วก็ ออกพรรษานี่ก็ตอนนี้นี่ก็กำลังติวข้อสอบอยู่ ติวกวดวิชา คือหมายความว่าสอบในวันที่1ที่2ที่3ที่4ตุลาคม 2568 ที่วัดนิโครธาราม เพราะว่าท่านมหาสุวรรณเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง และก็จัดให้มีการสอบ4 วันวันที่1ที่2ที่3ที่4ตุลา แล้วก็ปีนี้มี พระเณรมาร่วม ในอำเภอเมืองตรังก็คืออำเภอกันตัง อำเภอกันตังนี่ก็นักเรียนน้อย น้อยเขาก็ยุบสนามสอบ แล้วก็มาสอบที่ อำเภอเมืองตรังวัดนิโครธาราม ร่วมด้วยก็ น่าจะเกิน80รูป นักธรรมชั้นตรี ก็ถ้าหากว่าญาติโยมท่านหนึ่งท่านใดมีความสนใจ ที่จะไปร่วมถวายภัตตาหารเพล ก็เจริญพรได้โยมวันที่1ที่2ที่3ที่4ตุลาคมที่จะถึง ไปถวายก็ไปเวลาไหน ก็10 โมงโยม10 โมงทัน เพราะว่าฉัน11 โมง แล้วก็เวลาบ่ายโมง ก็ทำพิธีสอบ เปิด ข้อสอบแล้วก็เสร็จแล้วก็จัดการสอบ4 วัน โยมจะถวายภัตตาหารเพลก็เจริญพรโยมพาปิ่นโตไปก็ได้ หรือไปติดต่อ กับ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนิโครธารามพระมหาสุวรรณวิชาธโรก็เจริญพรได้ ก็ไปร่วมถวายภัตตาหารเพล คณะสงฆ์โดยเฉพาะว่า ท่านเจ้าคณะตำบลก็เหมือนกับกำนันแหละ ก็ออกปัจจัยกันเลี้ยงภัตตาหาร เช้าบ้างเพลบ้างเพลส่วนใหญ่เลี้ยงภัตตาหารเพล ก็ออกกันคนละ รูปละ 5,000 บาท อาตมาในรองเจ้าน้ำอำเภอก็ 5,000 บาทเจ้าคณะอำเภอก็ รู้สึกว่า 10,000 นี่ก็รวมกันแล้วก็ปรุงอาหารที่วัดนิโครธาราม ถ้าหากว่าโยมไม่สะดวกในเรื่องของการพาปิ่นโตไปอะไรไปก็ไปบริจาคปัจจัยได้กับท่านมหาสุวรรณวิชาธโร ที่วัดนิโครธาราม นี่ก็แจ้งให้โยมได้ทราบว่า เราในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทสี่ พุทธบริษัทสี่ก็คือ ภิกษุ ภิกษุณีภิกษุณีไม่เห็นแล้ว แล้วก็อุบาสกคือโยมผู้ชายอุบาสิกาก็คือโยมผู้หญิง ทั้งอุบาสกอุบาสิกานี่ก็ ใกล้ชิดกับพุทธศาสนา ใกล้ชิดกับวัดใกล้ชิดกับพระ นี่ก็เรียกว่าเป็นพุทธบริษัท ทั้งสี่ คือเรามีบริษัทแล้วก็หุ้นส่วนกัน พระ 25% บวกสามเณรเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ภิกษุณีไม่มี แล้วก็ อุบาสก 25% อุบาสิกา 25% ก็ยังเหลือ 75% เพราะว่า 25% ของภิกษุณี ทุกวันภิกษุณีไม่มีแล้ว ก็ไม่รู้ประเทศไหนบ้างมีแต่ว่าที่เมืองไทยเราส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นแล้ว นี่ก็ยังเหลือ 75% นั่นนะพุทธบริษัท 4 ก็ยังเหลือพุทธบริษัท 3 จึงเราก็ต้องช่วยกัน ช่วยกัน เพราะว่าเรานับถือพุทธศาสนาในสำมะโนครัว เขาให้ ขีดเขาให้วง อะไรต่างๆว่านับถือศาสนาใด นับถือ ศาสนาพุทธเราก็ขีด ศาสนาพุทธ พอเรา นับถือศาสนาพุทธนี่ก็เราแปลว่าเรามีหุ้นส่วนแล้ว หุ้นส่วน ฉะนั้นว่าหุ้นส่วนของพระนี่ 25% นี่พระกำลังน้อย ก็มีสัก 300,000 รูปได้ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ลดลงลดลง แต่ว่าอุบาสกนี่มีมากอุบาสิกาก็มีมาก นี่ก็ร่วมด้วยช่วยกัน พุทธบริษัทสี่เนี่ยควรปฏิบัติให้ครบเนี่ย5 ปอปลา 1 ปอที่1ปริยัติ ปริยัตินี่คือศึกษาทางโลกทางธรรม ต้องศึกษาทางโลกทางธรรม ทางโลกเราก็เริ่มเรียนตั้งแต่ เด็ก เล็กเด็กก่อนเกณฑ์ แล้วก็มาเรียนอนุบาล มาเรียนประถม ชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3ชั้น 4ชั้น 5ชั้น 6เรียกว่าป.6 หลังจากนั้นก็เรียนมัธยมมัธยมต้นมัธยมปลาย ถ้าหากว่าไปไม่ค่อยรอด ก็ มัธยมต้นก็ไปสายวิชาชีพ คนที่หัวดีหน่อยก็ไปนู่นสายสามัญ เรียนม.4 ม.5 ม.6 ไป แล้วก็ไปสอบอะไรมหาลัยต่างๆนี่ก็ สามารถที่จะไปได้ แต่คนที่บวช บวชก็ค่อนข้างจะบวชน้อยแล้วทุกวัน น่าเห็นใจแล้ว ทราบข่าวดูเฟซดูอะไรต่างๆว่า ออกพรรษานี้น่าจะเจ้าวาดลาออกกันหลายรูป เพราะว่าทุกวันโยมเหตุการณ์ อะไรต่างๆนี้มันมาก โดยหน้าที่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ย เป็นผู้ ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของมหาเถรสมาคมเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีความรับผิดรับชอบ แล้วก็ทุกวันนี่ ค่อนข้างจะ เท้าข้างหนึ่งนี่อยู่ในตาราง ท่านก็เห็นกันบ่อยๆจึงว่า ปริยัติคือศึกษาทางโลกและทางธรรม ทางธรรมในเรียนอะไรบ้าง บวชก็มาแล้วบวชใหม่ ไม่เคยบวช แล้วก็มาบวชครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็มาเข้าพรรษา พอมาเข้าพรรษานี้เขาค่อนข้างจะบังคับว่าต้องเรียนนักธรรมชั้นตรี ชั้นโทชั้นเอก ไม่เรียนไม่ได้ เพราะว่าเจ้าคณะผู้ปกครอง เจ้าอาวาสเนี่ยต้องสนับสนุนการศึกษา เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่ได้เรียนนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกนี่ เขาจะไม่มีวิชาความรู้ ทางธรรม เพราะเราไม่มีความรู้ทางธรรมนี่เหมือนกับว่าเรามีบ้านแต่ไม่มีกำแพง กั้นบ้าน ล้อมบ้านของเราเนี่ย แล้วเราไม่รู้พระธรรมวินัยนี่บางทีเราไปนู่นไปนี่ไปนั่น แล้วก็ไม่รู้ระเบียบไม่รู้ พระธรรมวินัยกฎหมายกฎเกณฑ์บ้านเมืองบ้านอะไรต่างๆสถานที่ ที่เราจะ ไปกินไปฉัน ไปเดินอะไรต่างๆเนี่ย ตรงไหนควรไม่ควรบางสิ่งบางอย่างนี้ไม่ใช่ผิดธรรมวินัยมากนักเป็นปาจิตตี แต่สืบเนื่องด้วยเป็นโลกวัชชา โยมบางทีนี่รับได้นะพระ ถากหญ้า ตกแต่งกิ่งไม้กิ่งอะไรต่างๆนี่โยมก็อนุโมทนา แต่พอพระนี่เผลอๆไปเตะตะกร้อ ไปทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย โยมว่า มันผิดมากมันผิดมาก จึงก็โยมก็ต้องศึกษาพระธรรมวินัยบ้าง เรียนต้องเรียนกฎหมายบ้านเมืองเรียนกฎหมาย เรียนพระธรรมวินัย ของพระด้วยรู้เขารู้เราเลยโยมก็สบายใจ โยมอันนี้มันผิดน้อยๆตักเตือนกันได้กล่าวกันได้อะไรกันได้ แต่ว่าไม่ต้องทำไม่ต้องประพฤติ ผิดเป็นอาจิน พอเป็นอาจินนี่อย่างนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้มันบ่อยซ้ำบ่อยไม่ได้ จึงก็ต้องเรียนนักธรรมชั้นตรีเนี่ยเรียนให้รู้ แล้วก็มาปฏิบัติแล้วก็สอบ เนี่ยก่อนออกพรรษาเนี่ยออกพรรษาวันที่8ตุลา สอบวันที่1จนถึงวันที่4สอบวันที่4สุดท้าย สอบเสร็จ ก็มาพักผ่อน 3-4 วัน แล้วก็เทศกาลออกพรรษา ตรงกับเดือน11แรม1ค่ำวันนั้นก็ ใครจะลาสิกขาอะไรต่างๆเนี่ยก็สอบนักธรรมดนตรีผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย บางรูปบางท่านก็มีศรัทธาเลื่อมใสเพิ่มขึ้น ก็อยากจะรับผ้ากฐินด้วย ได้อานิสงส์ด้วยอะไรด้วย นี่ก็ตรงนี้ก็แจ้งให้โยมได้ทราบว่าหนึ่งต้องเรียนนักธรรมชั้นตรี ผ่านนักธรรมชั้นตรีไปแล้วแต่ของพระเนี่ยแก้ตัวไม่ได้ หมายความว่าสอบผ่านก็ผ่านได้ สอบได้ สอบตกก็ตกนะอีกแก้ข้อสอบทำข้อสอบใหม่นี้ไม่ได้ ผ่านแล้วก็ผ่านเลย ได้นักธรรมชั้นตรีแล้วก็เรียนชั้นโทนักธรรมชั้นโท แล้วก็ชั้นเอกเป็นแปลว่าจบแล้ว จบส่วนนักธรรมแล้ว บางรูปก็เรียนบาลีไปด้วย สอบบาลีไปด้วยได้ นักธรรมชั้นตรีแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนภาษาบาลี ไปได้บางรูปก็เรียนตั้งแต่ประโยค 1 2 ไปถึงประโยค 9 ใช้เวลาเนี่ยไม่นานนัก 9 ปีหัวดีเหลือเกิน นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าผ่าน นั้นต้องรู้ทางโลกและรู้ทางธรรม เหมือนกับเรามีตาซ้ายขวา ถ้าหากว่าเรามีทางโลกอย่างเดียวก็เหมือนกับว่าตาของเราเนี่ยดูเห็นชัดข้างเดียว แต่ตราบใดถ้าหากว่าเรารู้ทางโลกทางธรรมเนี่ย ตาของเราเนี่ยสว่างทั้งสองข้าง นั้นก็เรียกว่าปอที่หนึ่ง ปริยัติ ปอที่สอง ปฏิบัติ ปฏิบัติอะไรบ้างก็คือ คณะสงฆ์เนี่ย โดยมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด ปี11เนี่ยเขา ภาคบังคับว่าผู้ที่จะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย ให้ได้ผ่านการปฏิบัติ เรียนวิชา กรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จัดไปหลายปีแล้ว อาตมาเนี่ยก็ผ่านมา2 ครั้งหลายครั้งแล้วก็ที่ ของเอกชนก็เคยไปปฏิบัติ โดยเฉพาะว่าของเอกชน15 วัน ไม่ได้พูดได้จาไม่ได้อะไรต่างๆปฏิบัติ การปฏิบัตินี่มีปฏิบัติอย่างไรบ้างเราพูดแต่ปาก คือเดินจงกรม เดินกลับไปกลับมาแต่ว่าต้องมีจังหวะจะโคน โดยกำหนดไปว่าขวาย่างหนอ แล้วก็จิตของเราเนี่ยก็อยู่ที่เท้านะ ระวังเท้าของเรา ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ไปถึงสุดแล้วก็ หยุดหนอ อยากกลับหนออยากกลับหนออยากกลับหนอ กลับหนอกลับหนอกลับหนอ กลับหนอ ยืนหนอ อยากเดินหนอ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เดินไปประมาณสัก30 นาทีการปฏิบัติใหม่ๆแล้วก็อยากนั่งหนอนั่งหนอ คือนั่งสมาธิเท้าขวา ทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น แล้วก็ทำไปอย่างนี้ทั้งวัน แล้วก็กลางคืนก็ตอนค่ำ ก็ยังทำอีก15 วัน เวลาฉันก็ต้องกำหนดทั้งนั้น เรียกว่ากำหนดในการปฏิบัติธรรม นั้นก็เรียกว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นี่เรียกว่าการปฏิบัติแล้วเพราะว่าเรียนรู้แล้ว แล้วก็มาปฏิบัติ ทั้งภาคทฤษฎี ปริยัติเมื่อกี้พูดไปแล้ว พอมาถึงปฏิบัติ ตรงนี้ก็เรียกว่าการปฏิบัติให้มันเข้าไปสู่จิตใจ ให้มันรู้อะไรอะไรต่างๆรู้ตรงไหนบ้าง รู้ในกายของเรานี่แหละ เขาไม่ให้ไปมองตรงอื่น ให้มองในกายของเรานี่แหละว่ามันเป็นอย่างไร บางทีเนี่ยมันจิตเร่าร้อน ต้องพยายามทำให้มันเย็นลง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 นี่ก็เรียกว่าการ ปฏิบัติ มันแล้วก็ปฏิบัตินะ ต้องปฏิบัติตลอดชีวิต ตลอดชีวิต อายุมากพรรษามากเนี่ยต้องปฏิบัติให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ย เรียกว่าต้องกำหนดทั้งนั้นเหมือนกับโยมขับรถยนต์ หรือขับมอเตอร์ไซค์ก็ดีอะไรก็ดีนี่ ต้องกำหนดเช่นเดียวกันไม่ให้สติปัญญาของเราเนี่ยวอกแวก วอกแวกไม่ได้เนี่ยขับไปแล้วมองซ้ายมองขวามองนู่นมองนี่จิตไม่อยู่กับที่ เดี๋ยวก็เกิดปัญหา นี่ก็เรียกว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ปอที่สาม ปฏิเวท ปฏิเวทคืออะไรคือผลของการ เรียนปริยัติและก็เรียนปฏิบัติ แล้วผลมันจะเกิด เหมือนกับคนที่เขา ปลูกยางพารา ปลูกยางพารา ตอนแรกเนี่ยก็หาที่หาทางถอยอะไรต่างๆแล้วก็มาปลูกยางพารา เวลาผ่านมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็แล้วแต่7 ปี 8 ปี ตัดได้กรีดได้อะไรต่างๆแล้วก็ ขายได้เงินมานั่นเรียกว่าผลของการ ปริยัติแล้วก็ปฏิบัติ แล้วมาเกิดปฏิเวทคือผลของการที่เราประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เงินนั้นเอามาส่งให้ลูกหลานได้เรียนการศึกษาได้เรียนศึกษาเล่าเรียน จนว่าได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จากผู้เล็กผู้น้อยก็มาสู่นู่น แล้วก็ มีความรู้มีความเข้าใจ ผลของการปฏิบัติ การปฏิบัตินี่มันดีจริงๆแล้วก็ปริยัติถ้าหากว่าเรา ไม่เรียนปริยัติเนี่ยมาถึงปฏิบัติบางทีปฏิบัติไม่ถูกนะ ปฏิบัติไม่ถูก พอเราเรียนปริยัติแล้วก็เราเข้าใจแล้ว แล้วก็มาทดลองดูว่าการปฏิบัติมันจะเป็นอย่างไร พอปฏิบัติแล้วมันเกิด มันเกิดข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นมาในจิตในใจของเราเนี่ย ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้น บางทีเรามีเงินมากก็จริงนะ แต่หาความสุขไม่ได้ก็มี บางคนบางท่านนี่ ถึงว่าเขาไม่มีอะไรมากมาย แต่ความสุขมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเนี่ยก่อนนอนเขาก็มีความสุขนอนเขาก็มีความสุข ตื่นเขาก็มีความสุข ถามจริงๆบางคนเนี่ย เขา ผู้ชายอยากมีเมียมาก อยากมีเมียหลายคนก็เรียกว่าอาจจะมีเมียน้อย1 2 3 4 5ก็แล้วแต่ ถามว่าเขามีความสุขไหม มันก็สุข นั่นแหละ มันก็สุขลมๆแล้งๆ แต่คนที่มีผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยเขามีความสุขยั่งยืนนะเขามีความสุขยั่งยืนเขาก่อนนอนเขาก็มีความสุขนอนเขาก็มีความสุขตื่นขึ้นมา เขาก็มีความสุขไม่ระแวงนู่นนี่ เดี๋ยวมีด ปลายแหลมมั่งอะไรมั่งมีดคมมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาไม่ต้องกลัวอะไร นี่ก็เรียกว่าผลของการปฏิบัติก็เรียกว่าการปฏิเวท ปฏิเวท ประการที่สี่ปอที่สี่คือปฏิสังขรณ์ ปฏิสังขรณ์ก็คือการซ่อมแซมการสึกหรอ เหมือนกับลูกของเราเนี่ยพูดให้เห็นชัดว่าลูกของเราเนี่ย เราพยายามส่งให้สตุ้งสตังไปเรียนหนังสือที่เขาก็วอกแวกบางทีมันพอ มันแตกเนื้อหนุ่มบางทีเนี่ยมันจิตมันวอกแวกเพื่อนชวนมั่งติดเพื่อนมั่งอะไรบ้างเนี่ย จึงพ่อแม่ก็ อบรมสั่งสอนบอกข้อเท็จจริงให้เขาเข้าใจ นั้นก็เรียกว่าเหมือนกับว่าเราการ ปฏิสังขรณ์ปรับปรุงแนะนำให้ลูกของเราเนี่ยได้เรียนศึกษาอะไรต่างๆมีความรู้มีความเข้าใจ หรือกุฏิวิหารของเรามันทรุดโทรม ก็มีการซ่อมกันอะไรต่างๆบ้านเราก็เช่นเดียวกันบางทีก็หลายปีแล้วไม่ได้ทาสี ก็มันหม่นหมองไป ดู ผิวบ้านผนังบ้านเนี่ย มันจืดไป แต่แล้วมีเงินมีทองก็จ้างช่างสีให้มาทาให้มันก็ใหม่เหมือนกับคนเราเนี่ยสาวๆถ้าหากว่าไม่ทาปากเนี่ยมันไม่แดงอ่ะ แต่พอทาปากแล้วมันแดงขึ้นก็น่ารักคนก็อยากจะพูดอยากจะคุยอย่างนี้เป็นต้น นั้นว่าปอที่สี่คือปฏิสังขรณ์แล้วก็ปอ ที่ห้าปอสุดท้าย ปฏิสันฐาน พ่อค้าแม่ขายนี่ต้องปฏิสันถานให้ดีนะ เรียกลูกค้าเอาใจลูกค้าให้ดีแล้วก็เรากิจการของเราเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน วันนี้รายการธรรมะสู่สันติก็หมดเวลาเวลาหมดก็ขออนุโมทนาบุญของอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามประดิษฐานรุณโบสถวัดสาธิการาม จงดลบันดาลประทานพรในท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญพุทโธพุทธังก็มินตังนะพุทธังพุทโธ ธัมโมธัมมังก็ไม่ได้ตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังก็ไม่ได้ตังนะสังฆังสังโฆ พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติเสวลีเตระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมี ขอให้รวยในวันที่1 ตุลานี้ณชาลิติตลอดกาลนานเทอญ